วันนี้จะทำอาหารเจนะคะ อันนี้จะเป็นลุยสวนเจเนาะ จะเป็นลุยสวนหรือเป็นประมาณเหมือนสุกี้ก็ได้นะ ส่วนประกอบทั้งหมดก็จะมีขาเห็ดหอมปรุงรส เต้าหู้ แครอท ข้าวโพด ทุกอย่างหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ หั่นเป็นชิ้นลูกเต๋าเล็กๆนะคะ ใส่เห็ดลงไปก่อนแล้วกันขาเห็ด ผัดทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะ อันนี้ ใส่เห็ดก็ผัดทั้งหมดอะค่ะ เต้าหู้ แครอท ข้าวโพดนี่ก็เป็นข้าวโพดดิบเนาะ ก็ผัดรวมกันเลย ผัดไปพร้อมๆกันนี่แหละค่ะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะ แล้วก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว ลองปรุงรสแล้วแต่ชอบนะคะ ถ้าใครอยากจะ ได้รสหวานก็เติมน้ำตาลได้ แต่เดี๋ยวชิมดูก่อน เพราะว่า มันมีข้าวโพดแล้วก็แครอทเนี่ย มันจะมีรสออกหวานนี่ เดี๋ยวลองชิมดูก่อนว่ามันรสชาติประมาณไหน เพราะว่าประเดี๋ยวเราจะไป มีน้ำจิ้มด้วยนะคะ อร่อยแล้ว เพราะว่า มันจะมีขาเห็ดทรงเครื่องอะค่ะ มันจะ มีรสชาติอยู่ด้วย เต้าหู้แล้วก็ข้าวโพด เต้าหู้ข้าวโพดแล้วก็แครอทค่ะ มันจะได้รสกลมกล่อมพอดี เมื่อกี้ปรุงไปแค่นี้นะคะ แค่ใส่ซีอิ๊วขาวเนาะ อร่อยละ เราจะผัดให้แห้งๆนะคะ เราจะผัดให้เขาแห้งนิดนึง เพื่อจะได้นำไปทำเป็นห่อแผ่นแป้งอะค่ะ อันนี้สูตรนี้สำหรับคนที่ทานเจนะคะ ไม่มีเนื้อสัตว์ เสร็จแล้วค่ะ อร่อยแล้ว ปรุงรสเรียบร้อยแล้ว ปรุงรสก็แค่ใส่ แค่ซีอิ๊วขาวนะคะ ไม่ได้ปรุงอย่างอื่น มันจะออกแห้งๆ อันนี้เป็นแผ่นแป้งข้าวกล้องนะคะ เดี๋ยวเราจะนำมาเป็นห่อแบบก๋วยเตี๋ยวลุยสวนนะคะ ผัดเครื่องทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แป้งเนี่ยเอามาจุ่มน้ำนิดนึงอะนะคะ แป้งนี่เหนียวดี มาจุ่มน้ำนิดนึงแล้วเขาก็จะ ออกจะนิ่มหน่อยนึง ทำกินเองนะคะ อาจจะไม่พิถีพิถันเท่าไหร่
นำเครื่องที่ผัดไว้ทำไส้เนี่ยนะคะ มาใส่ที่แป้งที่ชุบน้ำไว้ประมาณ 5 วินาทีเนี่ยจนแป้งนิ่มแล้วนะคะทำให้เราสามารถห่อ ได้ง่ายขึ้น เราจะม้วนแป้งนะคะ ม้วนแป้งแล้วก็พับมุมซ้ายขวาแล้วก็ม้วนม้วนม้วนปิดเอาไว้ แล้วก็จะได้ เป็นชิ้น แบบนี้ค่ะ หรือจะห่อเป็นชิ้นเล็กๆเป็น ชิ้นละคำก็ได้นะคะโดยการแบ่งแผ่นแป้งออกมา เป็น4ชิ้นเล็กๆใส่ไส้แล้วพับเป็นมุมสามเหลี่ยม ซ้ายขวาแล้วก็ปิดนะคะก็จะได้ชิ้นละคำแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะทานกับน้ำจิ้มสุกี้หรือน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้นะคะ